สวัสดีค่ะ วันนี้ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวนะคะ เธออาจเป็นเพราะใครบางคนบนโลกนี้ ไข่เจียว ไข่เจียวนะคะ สวัสดีนะคะ ไข่เจียว ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเนาะ ใครเนาะ รักเราเท่าชีวัน ใครเนาะ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อคุณแม่ ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียว ไปไหนแล้ว 1 ล้านดวงใจหายวับไปกับตา หายไปไหนแล้ว สวัสดีนะคะ หายไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หายไปไหนกันหมดแล้ว ไม่ได้เปิดดาว สวัสดี สวัสดีนะคะ Hello everyone มองไม่เห็นฉันเลย สวัสดีนะคะ โอ้ยชาเขียว <laughs> อยู่นี่ <laughs> หายไปไหน <laughs> ชาเขียวมาช่วยป้าอีกแล้ว <laughs> มาช่วยป้าอีกแล้วนะคะชาเขียว เป็นไงกลับหรือยังกลับแม่ฮ่องสอน เห็นไปลงอะไร หลวงพ่อทำใจด้วยอ่ะ ได้เลขเด็ดอะไรมาบอกกันบ้างสิ พรุ่งนี้รวยแล้วนะ พรุ่งนี้รวยแล้ว บอกมั่ง บอกมั่ง หลวงพ่อทำใจบอกอะไรมา <laughs> หลวงพ่อทำใจบอกอะไรมา บอกมั่งสิ มาบอกมั่งเลขเด็ดน่ะ เอามาเด็ดเด็ดหน่อยสิ มีตัวไหนบ้างเห็นน่ะ กลับมาแย้วไปไหว้พระเฉยๆ ได้เลขเด็ดอะไรมา เห็นอะไรบ้างอ่ะ เห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้างในน้ำมนต์น้ำมัน <laughs> เห็นอะไรบ้างในน้ำมนต์น้ำมัน ไข่เจียว ไข่เจียว วันนี้วันหยุดกินไข่เจียว เห็นแต่ชี เห็นแต่ชีเหรอ ไม่เห็นน่ะ นับชีก็ได้นี่ <laughs> นับชีก็ได้เป็นตัวเลข ชีสวยๆเยอะเลย โอ้โห ชีสวยๆเยอะเลย <laughs> ใจแตกเลยนะเนี่ย ชีสวยๆเยอะเลย ใครเนาะคนที่สองอ่ะ แสดงตัวหน่อยนะคะ ใครเนาะ รักเราเท่าชีวัน โอ้ย น้ำมันร้อนแล้ว ไข่เจียวนะคะ อุ้ย ไม่เห็นร้อนเลย หลอกดาวซะแล้ว เห็นแล้วก็นึกว่าร้อนแล้ว ยังไม่ร้อนเลย ไม่ฉาเลย ไม่ร้อนฉาเลย <laughs> เริ่มร้อนละทางนี้ เอ้า ร้อนเร็วจัง ทำไมร้อนเร็วจังเลยล่ะ ไข่เจียวแหนมนะคะ กินข้าวร้อนๆกับไข่เจียวแหนม ลงไปแล้วไม่ร้อนเลย ใครเนาะรักเราเท่าชีวัน โอ้ย ติดกระทะ ติด กระทะเฉยเลย ไข่เจียวฉัน หอมจริงๆนะจ๊ะ ดูแต่ลำไยอีกสัก2-3วันจะยิงยาวไปน้ำตก ลองสู่อ๋อ อ่ะมันใกล้กันเหรอคิดหนอน มันใกล้กันเหรอ มันใกล้กันเหรอหนอน ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวหอมๆค่ะ หอมหอม หอมมากๆเลย ที่ลองซูก็อยู่ตากนี่แหละ อ๋อเหรอ โอ้ ปีหน้าไปล่อง เหนือล่องใต้ หอมหอม ไข่เจียวหอมหอม ใส่แหนมมันจะหอมหอม เจียวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ที่เขาบอกว่าอะไรนะ ไข่เจียวยังทำไม่เป็นเลย มีอยู่จริงนะคะ ไข่เจียวหอมจริงๆนะจ๊ะ ไข่เจียวทำไม่เป็นเลย เนี่ยเห็นไหม ใครนอกมาแอบดู3คน 3ล้านดวงใจ ใครหนอมาแอบดู ไม่เห็นบอกกันมั่งเลย ใครมาแอบให้กำลังใจเนาะ ใครมาแอบให้กำลังใจป้าเนาะ น้องสาวฉันหรือเปล่า4 ล้านดวงใจแล้วทอดไข่ไหม <laughs> เอ๊ จริงด้วยนอนทอดไข่ไหม อร่อยนะไข่ไม่ไหม้อ่ะ <laughs> ไข่ไหม้ไข่ไหม้ ใช่ใช่ไข่ไหม้เลยนอน เนี่ยไข่ไหม้ ไข่ไม่ไหม้กินก็อร่อยนะจะบอกให้ เนี่ยไข่เจียว ไข่เจียวไม่ได้เป็นเจียวเลยเนี่ยเห็นไหมไข่ไหม้ ไหม้จริง ไหม้จริงอย่างหนอนบอกเลย หัวเราะกันสิ เนี่ยไข่เจียวทอดไม่เป็นก็จริงๆเลย ทอดไข่ไม่เป็น เห็นไหม มีอยู่จริงนะคะใครทำไข่เจียวไม่เป็นก็มีอยู่จริงนะคะ <laughs> ก็ป้านี่แหละค่ะทำไข่เจียวไม่เป็น เนี่ยเห็นไหม ไข่เจียว ได้อะไรกินน่ะหนอนวันนี้ ได้อะไรรับประทานคะหนอนวันนี้ ร้อนมากต่อ ได้อะไรรับประทานคะหนอน ขอบคุณนะคะน้องหนอนน้องชาเขียวพาลุยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจไข่เจียวไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะน้องหนอนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ